สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ข่อยกินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องสามทุ่มแล้ว พี่น้อง <laughs> เบิ่งหัวข่อย พี่น้องข่อยอัน ข่อยบ่ได้ไปตัดผมร้านเด้พี่น้องโควิด ปีกายนี่ข่อยก็บ่ได้ไปตัดผมร้าน ปีนี้ข่อยก็บ่ตัดอีกพี่น้องข่อยย้านเนาะคนตัดหลายๆอันไปรอคิวรอหยังกันบ่เอาดอกพี่น้องเนาะตัดเองดีกว่าพี่น้องข่อยมีช่างประจำตัวพี่น้อง น้องข่อยนี่ล่ะมันตัดให้ข่อยแต่ว่าบ่งามดอกพอได้พอตัดมันยาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่ ยาวแล้ว ตัดพออัน เป็นคนขึ้นมาจักหน่อยนะพี่น้องเนาะอันขี้ให้สิขี้ให้จั่งใดกัน ก็สิลองตัดเบิ่งพี่น้องมันยาวแล้วนะเห็นบ่ จักว่ามันสิงามบ่งามดอกมันก็บ่แม่นช่างนะพี่น้องเนาะตัดกันเองนี่ล่ะใส่แบตเตอเลี่ยนมา <laughs> แบตเตอเลี่ยนอันนี้ข่อยอันตัดให้หมาซื้ออันเนี่ยพี่น้องเดือนละเที่ยตัดให้หมาบัดทีนี้ก็สิมาตัดให้คนบัดทีนี้ เห็นไหม ตัดให้หมาแล้วก็สิมาตัดให้คนพี่น้องเนาะ ลองตัดเบิ่งช่างจำเป็นพี่น้องเอาเดี๋ยวขอยสิให้มันตัดให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ บัดอันบัดแล้วแล้วจังมาเบิ่งกันเนาะว่ามันเป็นจั่งใดพี่น้องเอาลองตัดก่อน ทดสอบพี่น้อง พี่น้อง <laughs> ใส่เสื้อกันฝนนะพี่น้องเนาะ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอามาเริ่มเลยพี่น้องเนาะ เอาเอาให้พี่น้องเบิ่งนำมึงเจ้ มึงเฮ็ด
เออนั่นเด้นั่นน่ะมันได้แล้ว
ได้บ่ ได้บ่ลองเบิ่งลองเบิ่ง บ่ต้องย่านไถไถเข้าไปในผมเลยไถเลยตัดบ่เป็นพี่น้องต้องสั่งกันเอา เออ
ต้องใส่หวีบ่
เอาย่านมันเสียก็ใส่หวีตอนแรกอ่ะบ่ต้องใส่จังไปแต่งเอาทีหลังแต่ว่าอย่าให้มันขาวเด้อ ไถออกอย่าให้มันขาว <laughs> สั่งกันเอาเด้อพี่น้อง ให้มันสโลปขึ้นไปทั้งเทิงดำเด้อเหมียวมึงอย่าให้มันขาวขึ้นสูงเด้อ กูไปเฮ็ดงานบ่ได้เด้นี่
โกนโลดเอาทรงไหนจ้าหัว
อย่าให้มันขาวเออเอาซ้ำนั่นล่ะ ไถรอบไปซ้ำนั่นก่อนไถรอบ ไถรอบต่ำๆไปซ้ำเดียวกันเออ
ทรงไหนจ้าทรงหัวโปก
พี่น้อง แต่เคยตัดแต่ให้หมาบ่เคยตัดให้คนนะพี่น้องเนาะ ลองทดสอบเบิ่ง มองขอบข้างหูคือบ่ตัดเข้ามา
อย่าเฝ้าติล่ะ
ยัดเออ พี่น้องลองเบิ่งว่ามันสิเป็นแนวใดนะพี่น้องเนาะ สร้างจำเป็น โควิดก็ย่านผมก็อยากตัด เหมียวอย่าไถเขาเลิกหลาย
เอา
มันขาวโพดเอากระจกมาให้กูเบิ่งดู กูสิไปเฮ็ดงานได้บ่นี่ ได้กระจกกูอยู่ไส
ไม่เห็นหรอก
ตำๆเอาขึ้นมา มันสูงโพดด้วยนะโอ้ยพี่น้อง เออเออประมาณนี้ล่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แข็งไป
พี่น้องเอ้ยขอยสิไปเฮ็ดงานได้บ่มื้ออื่นนี่เหรอ
เจ้าของบอกว่าให้อันใส่อัน
ทั้งใต้เอาทั้งข้างอย่างเดียวทั้งหลังอย่าพาไปเฮ็ดมันเพียทั้งข้างเพีย ทั้งหลังอย่าไปเฮ็ด เออ มองใต้กกหูนั่นน่ะ
มันไถบ่ได้มัน
อย่าไถแบบนั้นไถไถขึ้นมาทั้งที่เออ มองนี่น้ำ ไถสันนี่ก่อน <laughs> อย่าให้มันเดินเด้อกูไปเฮ็ดงานไม่ได้เลย
โกนเลยจ้ะ
พอพอได้ตัดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาข้างนี้บัดเนี่ยเอาข้างนี้ ไถพอมันเป็นรูปร่างแล้วเขาจังไปเล็มเอา คอยต้องกำกับเอาได้พี่น้องเนาะ <laughs> เออพอพอพอเป็นพิธีเดี๋ยวข้างนี้ พี่น้องเอ้ยจังมาเบิ่งบัดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอาข้างนี้มานี่ บ่ต้องย่านกูเจ็บไถขึ้นเลย ไถจอจอแม้อย่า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 ตัดแบบนั้นเออสั่นล่ะ
มันพยายามมันขาวเนาะ
บ่ขาวดอกมั้งเบอร์นี่เนาะพี่น้องเนาะเบอร์
ขาวดอกเบอร์เนี่ย
เบอร์หยังก็บ่รู้ดอกเบอร์เบอร์สองมั้งเนี่ยพี่น้อง
เบอร์สาม
เบอร์สาม
เบอร์หกเบอร์หก
มันคือว่าหลายเบอร์แต่บัดนี้เนี่ยพี่น้องเอ้ย
เบอร์หกเบอร์หมา
แนวใดบุญนี่เนาะเออบ่ขาวดอกได้อยู่ ไทยเรียบเรียบเรียบใบหูว่าต้องย่านมันหลุด
นี่ไงวะ
เอาพี่น้องสร้างจำเป็นเอา สั้นละไทยแบบ ทั้งเทิงจังไปเอากรรไกรตัดออกอ่ะเนาะพี่น้องเนาะ สร้างจำเป็นข่อยได้ดิพี่น้อง พวกเจ้าอย่าหัวขวานข่อยเด้อครับมันแล้วแล้วว่ามันสิเป็นทรงใดพี่น้อง เหมียวกล้องมันเดียวเห็นหน้าหัวกูอยู่บ่
เห็น
<laughs> ได้ให้กูเบิ่งตรงนี้
อย่าเป่าติล่ะ ปรับถึงแล้วเสียงหู
พี่น้องเอ้ยข่อยไปเฮ็ดงานได้บ่น้อมื้ออื่นนี่ข่อยสิบ่ได้ลางานบ่หือ <laughs> ไปอยากหัวเด้ ได้ให้กูเบิ่งแป๊บนึงดู
อ๋อ
มันบ่ให้เฮาเบิ่งมันเดียวเดียวอย่างเดียวเด้อพี่น้องจันขอยย่านมันเลยเถิด <laughs> พี่น้อง นี่ บ่ทันได้แล้วดอกกระเสียวกันไกลเล็มเอาพี่น้องว่ามันปีกกระซือพี่น้องเบิ่งหัวข่อย <laughs> พี่น้องเอาบัดเนี่ยเดี๋ยวเด้อพี่น้องขอลองตัดข้างหลังก่อน เดี๋ยวตัดข้างหลังเราจังเบิ่งอีกเที่ยนึงนะพี่น้องขอตัดข้างหลังก่อน พี่น้อง <laughs> พี่น้อง เป็นทรงให้ข่อยอยู่บ่พี่น้องนี่ พอเป็นทรงแน่จักน้อยนะพอบ่พอไปวัดไปวาได้อยู่นะพี่น้องเนาะทั้งหลังเป็นจังไดก็บ่รู้พี่น้องเห็นบ่ ทั้งหลังเป็นจังไดพี่น้อง ข่อยเหลียวบ่เห็นแหม ทั้งหลังโอเคอยู่บ่
เลิก
เลิศว่าสั้นมันมาพี่น้องข่อยสิไปเฮ็ดงานได้บ่มื้ออื่น เอาบัดนี้เนี่ย <laughs> พี่น้อง เนาะ ตัดผมอยู่บ้านอันห่างไกลโควิดนะพี่น้องเนาะตัดเอาเองโลด แบตเตอเลี่ยนก็มีกรรไกรก็มี <laughs> เนาะไปตัดกับสองร้อยพี่น้องเนาะประหยัดพร้อม <laughs> พี่น้องบัดที่นี่เขาสิมาตัดทั้งเทิงหัวบัดที่นี่ เอาเอากีบออกดู เขาสิให้มันสับข่อยสั่งมันเอาพี่น้องเนาะเขาสิเอาแบบใดเขาก็สั่งเอา <laughs> เอากีบออกแล้วก็ลองหวีเบิ้งดูบัดนี้ หวีเบิ้งแล้วก็ หวีลงทั้งข้างจักหน่อย เออหวีลงเลยมันยาวแม่นบ่ พี่น้องเอ้ยปั่นกระสือบัดที่นี่ โอ้ยข่อยสิได้เปลี่ยนแปลงอีกหลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวข่อยสิให้ทายให้เบิ่งนะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องข่อยไปเดี๋ยวเบิ่ง ข่อยสิไปได้บ่เฮ็ดงานพี่น้องมันคือเป็นทรงนี่ มันมาคือสากาแท้เนาะบัดที่นี่เหรอคือกะหังแท้พี่น้อง <laughs> พี่น้องเด้อเดี๋ยวฟ้าวเด้อให้ข่อยแล้วก่อนพี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงบัดแล้วนะพี่น้องเด้อเอา เดี๋ยวข่อยขออนุญาตอันเบิ่งเบิ่งทรงก่อนว่าข่อยสิให้มันตัดแบบใดพี่น้อง แป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ
ทรงหัว
พี่น้อง <laughs> ก็ให้มันแต่งผมข้างบนให้พี่น้องดึงออกดึงขึ้นอ่ะ เอาเอาเอาปลายมันออกนะพี่น้องเนาะนี่มันยาวโพด มันสิได้เวลาไปเฮ็ดงานมันสิได้เซ็ตง่ายๆพี่น้องข่อยข่อยเซ็ตข่อยใส่เย้ยวอยู่แล้วล่ะพี่น้อง นี่เนาะให้มันตัดปลายออกให้ข่อย มันคล่องอยู่มันตัดให้หมาอันทุกเดือนพี่น้อง เนาะก็เลยมาตัดให้คนน้ำมาที่นี่ <laughs> ปลอดภัยพี่น้องบ่งามก็สร้างมันปลอดภัยจากโควิดพี่น้องเอ้ย ประหยัดพร้อม ไปตัดก็สองร้อยเด้อพี่น้องตัดผมก็ได้เนาะหัวน้อยๆก็แพงๆ นี่แหม่ แต่อยากหัวเนาะพี่น้องเนาะ ไปก็ได้ ไปเฮ็ดงานได้อยู่ดอกข่อยก็สิเซ็ตเอาล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เล็บหม้องหันหม้องนี้เข้า ว่ามันยาวโพดบ่เหมียว เอาให้มันซ้ำกันเด้อ <laughs> มันไล่ไปไล่ไปเบิดจนเบิดหัวนั่นล่ะพี่น้องข่อยบอกมันให้มันไล่เอาเนาะสั่งเอาพี่น้อง คนบ่เคยตัดเนาะ ไล่ไปให้มันทั่วหัวบ่แม่นว่ากะห้างกะหิ่ง ข่อยเบิ่งกระจกไปนำพี่น้อง ข่อยย้านมันบ่เท่ากันข่อยบอกมันเอาน้ำใส่มันก็บ่เอาน้ำใส่เดะเดี๋ยวนี้ มันจั่งสิอั่นเบิ่งออกเนาะอันนี้ผมบ่ได้บ่เปียกอะมันเบิ่งบ่ออก ข่อยน่ะตัดเป็นอยู่พี่น้องแต่ว่าตัดให้เจ้าของบ่เป็น สั่งเอา มึงก็คือบ่จับแน่วะ
จับหลอนมาอยู่ละ
ทางนี้น่ะเฮ็ดทางนี้เลยนี่ ส่วนขึ้นไปทางเทิงพุ่น <laughs> คอยเบิ่งบัดออกมาเด้อว่ามันสิเป็นแบบใดพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขอขออนุญาตสั่งก่อนนะพี่น้องเด้อ เบิ่งบัดแล้วว่ามันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง พี่น้อง เสร็จแล้ว <laughs> เป็นทรงให้ข่อยอยู่บ่พี่น้องพี่เล็มจนว่าเนาะ เสร็จแล้วพี่น้องเห็นบ่ทั้งข้างนี่แหมสร้างจำเป็น เดี๋ยวข่อยหันทั้งหลังให้เบิ่งทั้งหลังเป็นจั่งใดพี่น้อง เห็นบ่ ทั้งหลังงามอยู่บ่ นี่แหมสร้างจำเป็นข่อยข่อยบ่มีเก้าอี้หมุนข่อยหมุนเอาได้พี่น้อง <laughs> นี่ทั้งข้างพี่น้อง นี่แหม เสร็จแล้วพี่น้องเนาะ ประหยัดไปอีก สองร้อยพี่น้องตัดผมเอง ตัดผมเองที่บ้านนะพี่น้องแล้วก็ห่างไกลโควิดด้วยพี่น้องเนาะ เขาบ่ต้องไปใส่มีดโกนเขาบ่ต้องไปใส่แบตเตอรี่ยนอยู่ร้านนะพี่น้องก็เลยต้องตัดเอง ใส่แบตเตอรี่ยนมาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ประหยัดไปอีกสองร้อย ปกติเดือนละสองร้อยเด้พี่น้องตัดผมผู้ชายผมสั้นๆก็แพงคือกันเด้ เนาะ คลิปนี้ข่อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเนาะ ตัดผมที่บ้านห่างไกลโควิดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องจังใดก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Patinya พาเพลินคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย